สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องนะครับ พี่น้องชาวไร่ชาวสวนนะครับเกษตรกรที่เคารพรักทุกๆท่านนะฮะ วันนี้เราก็มี จี แอล ยี่สิบห้า นะครับตัวนี้จะเป็นคูโบต้านะครับ จี แอล ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า แรงนะครับเครื่องยนต์สามสูบนะครับพวงมาลัย power นะฮะตัวนี้จะเป็นรถเก่าญี่ปุ่นแท้นะครับ ยังไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยนะครับสภาพก็สวยๆนะครับ สวยๆเลยนะฮะ พร้อมใช้เลยนะครับ นี่ก็เพิ่งลงตู้มานะครับ สวยๆนะฮะ ไฟเลี้ยวติดนะครับ จี แอล ยี่สิบห้า แรงนะครับ โฟร์วิล นะฮะเครื่องยนต์สามสูบนะครับ มาพร้อมกับหลังคาเดิมมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับหลังคาเดิมสวยๆเลยนะฮะ ครับ ระบบไฮดรอลิกใช้งานได้ปกตินะครับ ใช้งานได้ปกตินะฮะ นะครับ นี่นะฮะ ปรับเอียงซ้ายเอียงขวาสิ อ่าซ้ายเอียงขวาใช้งานได้ปกตินะฮะ ครับเอาวิดีโอวิดีโอ นะครับวิดีโอใช้งานได้ปกติเลยนะครับ สนใจเข้ามาเลือกชมได้ครับ ของเรารถของเราอยู่ที่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก หนึ่ง ศูนย์ สอง หก ห้า สอง หนึ่ง นะครับ สำหรับคันนี้ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ จี แอล ยี่สิบห้า แรงนะครับ เกียร์เดินหน้าแปดเกียร์นะครับถอยหลังแปดเกียร์นะฮะอ่าทดลองขับเลย ตัวนี้ก็ พี ที โอ ก็สามารถหมุนถอยหลังได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ Synchromesh นะครับ อ่าเปลี่ยนเกียร์โดยไม่ต้องเหยียบคลัตช์ได้เลยนะฮะเดินหน้าถอยหลังดึงเดินหน้าถอยหลังได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมี diff lock นะฮะอ่า เลี้ยววงเลี้ยวแคบได้นะครับ เครื่องยนต์นิ่มๆเลยนะครับ นะครับเดินหน้าถอยหลังโดยไม่ต้องเหยียบคลัตช์ไม่ไม่ต้องไม่อ่าไม่ต้องเหยียบคลัตช์ได้เลยนะครับดึงเดินหน้าถอยหลังได้เลยนะครับ อ่า สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ ไม่ต้องใช้คลัตช์เลยนะฮะ ท่านใดสนใจก็เข้ามาเลือกชมได้ครับร้านเราอยู่ที่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ สำหรับคันนี้ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับท่านใดสนใจก็เข้ามาเลือกชมได้นะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก หนึ่ง ศูนย์ สอง หก ห้า สอง หนึ่ง นะครับ ร้านของเราก็มีให้รถเลือกอยู่หลายคันนะครับหลายรุ่นหลายราคานะครับ อ่าสนใจก็เข้ามาเลือกชมมาทดลองขับด้วยตัวเองได้เลยนะฮะถ้าสะดวกมานะครับ ถ้าไม่สะดวกมาเรามีบริการส่งนะครับ สำหรับวันนี้ขออนุญาตจบอ่าคลิปแต่เพียงนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ